อุ้ยแม่นอยู่นะ อุ้ยอุ้ย เอ๊ะ อย่าบอกนะคาคุโจมีค่าแฝงอะ ดูไมกี้นะดูหน้าไมกี้ก็น่าจะรู้นะ เอือกเอือกพากให้หน่อยแล้วกันเอือก รีวิวอิซานะร่างไฮเปอร์ max ความสามารถไฮเปอร์ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือสร้างร่างโคลนนะฮะ ชิ้นแรกผมใส่เป็นคาทาแซลลี่นะ ชิ้นที่2ผมใส่เป็นเข็มขัดลีโอนาร์ด นะฮะ ส่วน option ที่3ไม่ดี option ที่4ผมใส่เป็น ผมเลือกเป็นแม่นยำทักษะนะฮะ ส่วนนี้ผมเลือกเป็นโจมตีกาย มา test ใน stage หลักกันเลยนะฮะ ถ้าพูดติดขัดนิดหน่อยขออภัย เพราะผมอัดมา 5-6 รอบแล้ว ผมเจ็บคอมากเลย ไม่รู้ว่าเป็นอะไรทำไมลิ้นถึงพันกันขนาดนี้ คุณสามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดไลค์และติดตามนะฮะ ผมจะขอกราบพระคุณอย่างสูงสูงนะฮะ นี่นะ เปิดมาก็ติดเลย อุ้ยแม่นอยู่นะ อุ้ยอุ้ย แล้วก็ส่งตัวไม่ติดนะ มาเทสกับด่านนี้ด้วยดีกว่า ด่านนี้11เอ้ย441นะฮะ เดี๋ยว411เออ ติด อยู่นะฮะ อุ้ยอุ้ยติดทีอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ออกแล้วไม่ออกแล้ว เฮ้ยสร้างร่างโคลนก็เถื่อนอยู่นะ โอ้โหโอ้โห โอ้โห พี่แกกวดหมดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนที่ผมอัดนี่มันคือแบบยังไง ขอนึกก่อน มันไม่ติดทีขนาดนี้นะ ไม่ออกนะ ก็เตะโดนอยู่นะ เพราะผมใส่เกียร์ดีด้วยแหละ <laughs> ขอขิงหน่อยละกัน เกียร์ที่ผมใส่มันมีเพิ่มแม่นทักษะนะ <coughs> เกียร์ที่ผมใส่มันมีเพิ่มแม่นทักษะนะฮะ มันก็เลยจะดูแม่นๆเลย วิสร้างร่างโคลนก็ติดเยอะอยู่นะ ออกมาเยอะนี่ก็เถื่อนอยู่ ไป test ใน PVP กันเลยดีกว่า ผมจะจับพี่แก มาเจอคู่รองก่อนนะฮะ อันดับที่3ไปเจอกับ ID 4ผมหน่อยละกัน อยู่ไหนนะ ลืม ID น่าจะ ID ไม่ใช่ อยู่ไหนนะ ผมลืม ID ตัวเองไปแล้ว แป๊บนึงนะขออภัยอย่างยิ่ง <laughs> ผมลืม ID ตัวเอง ID 4เอ๊ะ หรือว่าลืมแอดนะ แป๊บนึงนะ ขออภัยด้วย ผมน่าจะลืมแอดนะเนี่ย ไม่นะ แป๊บนะฮะ เดี๋ยวขอตัดไปหาตอน ID 4แล้วกัน โอเค ผมเจอแล้วนะฮะ นี่ไม่ใช่ ID 4นะ มันคือ ID 3ต้องขออภัยด้วย พอดีว่าผมอาจจะหลงหลงลืมลืมหน่อยต้องขออภัย ผมอาจจะแก่แล้วก็ได้นะ ส่งมูลดุริยางค์ไปหน่อยนะฮะ นี่ผมเอาตัว damage ออกไปแล้วไหมนะเนี่ย เพื่อ test พี่แกนะฮะว่าเตะแม่นขนาดไหน ดูนะ ก็เตะเข้าอยู่นะ มิกุก็ไม่ตายนะ ก็ถึกอยู่ ร่างโคนนี่ก็ติดอยู่นะ อมตะของมิกุนี่ก็หายไปรัวๆเลยนะ ที่ผมเอา ID นี้มา test เพราะจะดูนะฮะว่ามันเตะแม่นไหม ก็แม่นอยู่นะ ไม่ค่อยเตะแล้วตอนนี้ โอ้โหก็มีหายบ้างอยู่นะ ID นี้ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ID 3ไม่รู้เป็นตัวอะไร ไม่รู้เป็นอะไรกับตัวมาตานะฮะ ได้เกือบได้เยอะมาก งั้นเราไป test กับ ID ตึงๆหน่อยละกัน ไปสู้กับ ID เท่าไหร่วะ ID 4ใช่ อันนี้คือ ID 4เล่นเยอะก็เริ่มร้อนนะฮะ ต้องส่งเอาเดี๋ยวมูลดุริยามผมไปละ คาคุโจนี่ เอ้ยเดี๋ยวผมลืมเปิดเกียร์ให้ดูขออภัยด้วย แต่บางคนอาจจะ stop ทันนะฮะ พี่แกเตะเข้าไหมเนี่ย พี่ก็พลาดบ่อยอยู่นะ คาคุโจเกียร์ผมตึงด้วยแหละขอทิ้งหน่อยละกัน เดี๋ยวขอพัดกลับไปก่อน โอเคฮะนี่กลับมาแล้ว นี่คาคุโจผมมันตึง อิซานะผมมัน เดี๋ยวอิซานะ เฝ้าไปเยอะอยู่นะ เอ๊ะ เดี๋ยว ผมมารีวิวอิซานะนะฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อิซานะ ใจเย็นนะ ทำไมมันดูเหมือนจะแพ้วะเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดเกียร์ให้ดูนะ ก็ตึงอยู่นะเกียร์ เขาเรียกว่าอะไรนะ คาคุโจผมเพราะว่า นี่นะชิ้นแรกผมใส่เป็นประมาณนี้ มันมีต้าน skill หนึ่งจุดเกิดอันนี้อีกหนึ่งจุดนะต้าน skill เป็น2กับหลบอีกหนึ่ง หลบเป็นหลบ2หลบ1หลบ หลบ2หลบ2กับต้านอีก2นะฮะ คาคุโจนี่ ถ้าท่านผู้ชมเล่นเกมนี้มานานๆหน่อยก็จะรู้นะฮะว่ามันคล้ายตัวอะไร มันคล้ายๆกับโดนันโจนะผมว่า เดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดูหน่อยแล้วกัน ถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นผมเคยเล่นอยู่ มันเป็นตัวที่ผมเกลียดมาก เพราะถ้าฆ่ามันไม่ตาย เรานี่แหละจะแพ้เกือบ 100% เลยนะ เดี๋ยวขอดูหน่อย ธาตุไฟสายพลัง อยู่ในนี่เนี่ยโดนโจเนี่ย นี่นะฮะ มันเพิ่มพลังชีวิตแล้วเพิ่มหลบหลีกนะ ถึงตัวมันจะไม่ค่อยแรงแต่มันโคตรโหดเลย เอ๊ะเดี๋ยว ธาตุไฟสายพลังใช่ไหม แป๊บนึงนะ ทำไมคุ้นๆนะ นี่ก็ธาตุไฟ นี่ก็ธาตุไฟสายพลัง เอ๊ะ ตัวนี้ไม่เพิ่มหลบนะแต่เพิ่มพลังชีวิตด้วย รู้สึกว่าจะอ่อนกว่าโดนันโจนิดนึงนะฮะหมายถึง skill นะฮะ เพราะโดนันโจน่าจะดีกว่าเพราะว่า ผมเคยเจอนะ โคตรโหดฆ่ามันไม่ตายตาย อันนี้จะไป ตีไมกี้หน่อยนะฮะ อันนี้ไม่ได้หวังชนะนะหวังว่ามันจะเตะโดนบ้าง คาโคโจนี่ว่าวเยอะไปเลย เฮ้ย เดี๋ยว นี่เตะไมกี้ก็ชะงักได้อยู่นะอุตส่าห์ธาตุแพ้ทางนะ นบเกียร์ผมกาก น่าจะใช่นะเนี่ย เดี๋ยวช็อตโตมาเตะหยุดก่อนเลยไมกี้ เอ๊ะ อย่าบอกนะคาคุโจมีค่าแฝง ดูไมกี้นะดูหน้าไมกี้น่าจะรู้นะ เอือกเอือก ค่าให้หน่อยแล้วกันเอือก ก็เตะไมกี้เข้านะ เดี๋ยวขอไปดูเกียร์ไมกี้กับคาคุโจหน่อยนะฮะ คาคุโจ ดูไมกี้ก่อน แปลว่าหลบ skill มีผลเยอะอยู่นะฮะ ที่ผมใส่เป็นเข็มขัดเพราะว่า เกมเล่นเองมันไม่ไหวนะ ยากเกิน คาคุโจคาคุโจ คาคุโจคาคุ99นี่นะฮะ สงสัย ต้องรอคริสต์มาสแล้วมั้งเนี่ย เพราะว่าเกมเล่นจริงนี่ แร่เยอะนี่เล่นไม่ไหวนะ <laughs> ลูเดียสเหรอลูเดียสลูเดียสลูเดียสก็ มาดูกันนะฮะว่าจะเตะลูเดียสเข้าไหม ไอดีนี้ เป็นไอดีขี้ก๊อปนะฮะ ที่ว่าเล่นมาได้นานขนาดนี้เพราะว่ามันมีก๊อปนะ และก๊อปโหดซะด้วย ดูนะ แม่นยำทักษะนะฮะ มันไม่ได้สำคัญว่าอิซานะจะเตะเข้าหรือไม่เข้านะ <laughs> ดูนะฮะ ลูเดียสก็ลูเดียสเถอะ Holy shit man ธาตุไม้มีกี่ตัวนะไม่เอาดีกว่าฮะ ธาตุน้ำเหรอโอ้ไม่ไหวไม่ไหว อันนี้ก็หนี ไม่น่าจะได้ มันต้อง test หน่อยไหม เอเลนนะ เอเลนตึงๆนะเนี่ย แก้อายหน่อยอิซานะ นายเตะคาคุโจไม่เข้านายต้องเตะเอเลนเข้านะ นายเตะแพ้ธาตุได้นะ มาดูนะครับว่าจะเตะเอเลนเข้าไหม ผมก็จะตั้งใจเล่นอยู่นะ ฟีดไปก่อนเลยแล้วกัน ตัวกันบินก็ไม่ได้ปั้นเลยนะ ปั้นพอคร่าวๆอ่ะ ผมไม่ได้ดูเลยนะว่าอิซานะเตะโดนไม่โดนเนี่ย เดี๋ยวผมกดจรวด ชาโตะมาเตะ เริ่มล้นแล้ว แซนที่กันบิน พี่เอเลนพี่แกก็โดดซะเหลือเกิน 9 ดาวเยอะผมไม่ค่อยอยากจะสู้ อันนี้ก็ธาตุไฟเยอะอีก ความสามารถไฮเปอร์นี่ก็ไม่อยากยุ่งนะเพราะผมเคยลองแล้ว เราน่าจะมีโอกาสแพ้นะเนี่ย เพราะตัวการบินผมกากไงนะ รีหน่อยแล้วกัน โอเคมา test หน่อยแล้วกัน เกียร์พี่แกตึงนะแต่พี่แกโตเกียวรีเวนเจอร์เก่านะฮะ แก๊งแบ็กดากอนก็ต้องสู้กับโตเกียวรีเวนเจอร์นะฮะ แล้วก็เด็กเบียวซะด้วย ไม่นะฮะ พี่แกหยุดเลยนะฮะมาดูฮะอีซานะเราจะเตะเข้านะ มีนะ เตะเข้านะถึงเกียร์พี่แกจะตึง นี่นะที่เขาเรียกว่าตัวเก่าสู้ตัวใหม่ไม่ค่อยได้ ของเก่าสู้ของใหม่ไม่ค่อยได้ฮะมันคือธรรมชาติ มันคิดแล้วมันเจ็บเองนะเนี่ย จะเริ่มตึงแล้วล่ะ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวอิซานะเองมาแต่ไหนฮะเนี่ย เดี๋ยวนะ กองบินมาแต่ไหน เช็ดให้ ถ้ามันบินมาฮอดนะมันแตกแน่นอนภาษาอีสานหลุดแล้วนะ นี่นะที่ผมไม่อยากยุ่งกับพวกความสามารถไฮเปอร์ ไอ้เหี้ยหายโคตรโหด แตกสักทีฮะ ก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบเลยนะฮะ อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ผมด้วย เพื่อค่าข้าวของผมในอนาคตผมจะขอบคุณจริงๆฮะ ตอนนี้ผมคอแหบมากแล้ว ขอบคุณมากครับที่ดูจนจบ ขอบคุณครับ